พระเจ้าทำไมเธอรินไม่รับสายนะเอาแต่โทรหาเราตอนที่เราไม่ว่างแต่พอจะคุยเนี่ยกลับไม่ยอมรับสายเลยทำไมทำแบบนี้เนี่ย เอาไว้โทรหาที่หลังก็ได้ ก่อนอื่น เราจะต้องซื้อของให้ปีตาก่อนปีตาน่ะไม่มีรสนิยมที่เป็นของตัวเองเลยเพราะฉะนั้นเราควรจะไปเลือกสร้อยให้ดีกว่าเธอจะได้ โอ้พิทวีชอบไหมคะงั้นก็ซื้อเลยนะเพราะฉันชอบเหมือนกัน ยายโง่เอ้ย ทำไมพวกนั้นมากับปีตาได้ และทำไมนางป้านั่นถึงเดินได้เนี่ย เกิดปัญหาแน่แบบนี้ เอาละคงได้เวลาที่จะแสดงละครเป็นคนดีอีกแล้ว โอ้พระเจ้าเอ่อเกิดอะไรขึ้นนะคุณย่าโอเคไหมครับ
พริวีคะคุณย่าท่านปวดเท้านะคะมันบวมขึ้นมาเราก็เลยต้องพาย่าไปที่โรงพยาบาลนะสิคะ
แล้วโอ้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะทำไมคนขับรถถึงไม่เอารถออกล่ะครับอาการย่าแย่นะเนี่ย
ที่จริงเราอยากจะให้คุณพาเราไปที่โรงพยาบาลหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้คนขับรถของที่บ้านนี้ไม่ว่างเลยเราก็เลยต้องไปโรงพยาบาลกันเอง
โอ้โอเคครับ
พริตวีจ๊ะขอโทษด้วยนะที่ต้องรบกวนน่ะแต่ว่าที่จริงแล้วตอนนี้ที่บ้านน่ะไม่มีใครอยู่เลยสักคนเดียวออกไปข้างนอกกันหมดนะจ๊ะไม่มีรถสักคันเลยฉันก็เลยบอกปิตาว่าจะบอกแท็กซี่น่ะแต่ว่าปิตาบอกว่าเธอน่ะมาที่นี่พอดีเลยเราก็เลยต้องรบกวนเธอนะจ๊ะต้องขอโทษด้วยนะที่ทำอะไรต้องทำให้เธอต้องเดือดร้อนด้วย
ไม่เอาหน้าคุณนายไม่เป็นไรหรอกครับจะขอโทษผมทำไมให้ผมช่วยเนี่ยดีแล้ว มันถือเป็นโชคของผมเลยครับที่ให้โอกาสผมได้ดูแลคุณย่าแบบนี้
ขอบคุณมากนะจ๊ะพริตวี
ได้เสมอครับย่าครับ ผมยินดีรับใช้นะมากับผมได้เลย
เออแม่คะเดี๋ยวหนูไปด้วยนะคะ
เออป้าราคีคะไม่เป็นไรค่ะป้าอยู่ที่บ้านเถอะค่ะเดี๋ยวหนูดูแลย่าที่นู่นเอง
ไม่นะจ๊ะปิตาอย่าห้ามฉันเลยนะให้ฉันไปด้วย
ไม่ราคีอยู่บ้านนี่แหละถ้าแกไปด้วยมาเฮชน่ะก็จะห่วงเอาอีกนะสิถ้ามาเฮชมาเดี๋ยวคารันกับริชับน่ะก็จะตามไปเองนั่นแหละนะไม่ต้องห่วงปิตาดูแลฉันอย่างดี
โอเคค่ะแม่หนูฟังแม่ก็ได้ค่ะ
อืม
หนูไม่ไปก็ได้ ปิตาจ๊ะดูแลแม่ฉันให้ดีนะแม่ฉันน่ะดื้อมากเลย
โอ้งั้นเหรอฉันดื้องั้นเหรอ หลังกลับบ้านเนี่ยนะฉันจะสั่งสอนเธอเป็นชุดเลยล่ะคอยดู
ได้เลยค่ะแม่หนูจะรอนะคะรีบกลับมาล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหนูดูแลย่าเองค่ะ
เออได้ได้ได้
ขอบใจมากนะจ๊ะ
บายค่ะ
บายจ้า
พิทวีคะ อย่าเข้าใจผิดเลยนะคะที่ฉันนั่งหลังแบบนี้เพราะว่าคุณย่าท่านต้องการฉันนะคะ ฉันก็เลยจะ
พูดอะไรนะปีตา ไม่ต้องห่วงหรอกนะวันนี้คุณย่าต้องการคุณมากกว่าผมนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เราพามาช้อปปิ้ง แต่ว่านางปีตานี่มันกลับมองเราเป็นแค่คนขับรถ
โอ้โอ้
เกิดอะไรขึ้นคะ
เออคือคือโทษทีนะครับ คือว่ามีหมาตัดหน้ารถนะเออก็เลยต้องรีบเบรกกระทันหันนะครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรนะขับช้าๆดีแล้ว
เชอรีน ดูกริติกาสิกริติกาน่ะใส่สร้อยเส้นนี้มาแล้วเพราะว่าวันนี้น่ะเป็นงานพิเศษของเรา ป้าก็เลยบอกให้หนูน่ะต้องใส่มาเหมือนกันไง
เออที่จริงแล้วป้า หนูลืมสร้อยวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูหาไม่เจอจริงๆนะ
นี่มันเหมือนกับสร้อยที่กิติกาใส่เลยนี่นา ป้าคารีน่าบอกว่าสั่งทำสร้อยแค่สองเส้นเท่านั้นเพื่อให้เชอรีนกับกฤติกา สร้อยแบบนี้ไม่มีขายที่ไหนแน่ๆมันเป็นของเชอรีนแน่นอนแล้วมันมาอยู่ในรถของพริตวีได้ยังไงกัน โทษทีนะเชอรีนนี่มันตู้ของฉันมันจะอยู่ในนี้ได้ยังไงไม่มีทางหรอกนะ
จะให้ฉันทำยังไงล่ะ ฉันหาจนทั่วแล้วนะ ฉันหาทุกที่เลยแต่ฉันก็ยังหาไม่เจอนะฉันเช็คหมดทุกที่แล้วนะแต่ก็ยังไม่เจอมันต้องอยู่สักที่สินะ แล้วถ้ามันอยู่ในตู้ของเธอล่ะ
เธอก็รู้ว่ามันไม่อยู่ในนี้เชอรีน เธอก็รู้เนี่ยว่าเธอไม่เคยทิ้งอะไรไว้ในห้องฉันเลยนะ
นี่กฤติกา ไม่ว่าเธอจะว่ายังไงฉันมั่นใจนะว่ามันต้องอยู่ห้องนี้แน่นอน แต่เธอน่ะไม่ยอมให้ฉันเช็คตู้ของเธอเธอ มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าล่ะฮะ มันแปลกๆนะ
ไร้สาระนะเชอรีน เธอหาว่าฉันขโมยสร้อยเธองั้นเหรอแม่ฉันเป็นคนสั่งทำให้เธอด้วยความรักนะแล้วมันก็ไม่มีอีกแล้ว
เออไม่เลยนะฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอเลยสักอย่างหนึ่งแต่เธอ บอกเองนี่นะว่าเธอน่ะชอบเผลอลืมของนี่ มันอาจจะเป็นไปได้ที่เธออาจจะลืมไว้ในตู้ก็ได้นะเธอก็เลยเผลอใส่ของฉันไปนะ มันอาจจะเป็นแบบนั้น
เชอรีนนี่เธอก็แอบโทษฉันเหมือนกันนะ ตอนนี้เธอกำลังหาว่าฉันขโมยสร้อยของเธอนะเธอทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยนี่กฤตกาเอาแบบนี้นะเออใจเย็นก่อน ฉันจะไปดูที่ห้องแขก เออฉันแต่งตัวที่นั่นบ่อยอะนะ เงินขอตัวก่อนก็แล้วกันนะโอเค
เป็นไปได้ยังไงกัน สร้อยของเชอรีนอยู่ในรถพริตวีเนี่ยนะ มันเป็นไปได้ยังไง หรือว่าคารานจะสงสัยถูกต้องแล้ว
ฉันมั่นใจว่าสองคนนั้นต้องรู้จักกันแน่นอน ฉันหมายถึงเป็นเพื่อนกันมาก่อนเชอรีนชื่นชมเป็นพิษวีไม่หยุดเลย พวกนั้นน่ะ ต้องรู้จักกันแน่ๆต้องมีความสัมพันธ์กันแน่นอน
คุณย่า
เออ
ผมจะบอกให้นะ
เออว่ามา
ผมว่าผมโชคดีมากที่ได้รับใช้ย่านะครับเพราะว่าที่จริงแล้ว ผมไม่มีคุณย่าเมื่อไรที่เจอย่าเนี่ย ผมก็รู้สึกอุ่นใจเสมอเลย มีคนบอกว่า เรานี่โชคดี ถ้าเกิดได้ความรักจากผู้ใหญ่เนี่ย ผมโชคดีจริงๆ
เออขอให้โชคดีนะเธอน่ะเป็นคนดี
ผมก็ไม่รู้ครับ แต่ผมรู้ว่าผมเนี่ย ผมดีใจที่ได้รับใช้คุณย่ารู้ไหมครับว่าทำไม
เออทำไม
เพราะว่ามีคนคนหนึ่ง คนที่จะเปลี่ยนชีวิตผมให้ดีขึ้นนะครับและผมขอบคุณเธอจริงๆเลย
อืม
เมื่อไรที่คนที่ผมรักอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เออ
ผมอยากจะขอบคุณพระเจ้าเสมอเลยล่ะครับ ก่อนหน้านี้ผมแคร์แต่ตัวเองแต่ตอนนี้ มีคนที่ผม จะสละชีวิตเพื่อเธอได้ล่ะครับ
เออ โอ้
ระวังนะคะ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อเป็นอะไรไหมเนี่ย
โอ้ย
คุณย่า
เออ
ช่วยพยุงหน่อยค่ะ
ระวังนะครับอ๋อถือนี่หน่อยนะ
ได้ค่ะ
ทำอะไรครับแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมเล่า
บอกแล้วให้ผมช่วยพยุงไงล่ะครับ
เออ โอเค
แต่ว่าย่าอยากจะให้ปีตาช่วยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นเธอสองคนน่ะดีกับฉันก็สำคัญเท่าๆกันแหละนะ
เอาปีตา
อ้าวปีตา
เออเดี๋ยวค่ะ พริตวีคะ
อืม
ฉันมีอะไรที่ อยากจะถามคุณสักหน่อย
ไหนล่ะผลตรวจของฉันน่ะ
ย่าคะมันอยู่ในกระเป๋านี้แหละค่ะ
อืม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 
ปีตาคุณพูดอะไร
คือฉันจะบอกว่าตอนที่ฉันนั่งด้านหลังรถของคุณเนี่ยฉันเจอ
หมอรออยู่นะครับ
เออขอโทษที่ทำให้รอค่ะเดี๋ยวฉันจะพาย่าไปนะคะ
เราต้องมาติดกับนางบ้าสองคนนี่ ไม่รู้จะต้องทำไงอีกเพื่อได้แต่งงานกับปีตาน่ะ เสียเวลาจริงๆเลย โอ้พระเจ้า เราลืมไปได้ยังไงเนี่ย เราต้องไปออฟฟิศนี่นะไปหาเงินให้ไอ้นิวน่ะทำตามที่รับปากเอาไว้ เสียเวลาจริงๆ
เออฉันฉันอยากจะบอกคุณว่า
เออคือปีตาผมบอกแล้วว่าผมต้องไปสถานีตำรวจเรื่องชิสตี้น่ะเพราะมันเป็นคดีลักพาตัว ตำรวจโทรมานะครับและผมก็ต้องรีบไปที่นั่นเพื่อไปกรอกแบบฟอร์มรายละเอียดต้องรีบไป
พริตวีพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เรากับแม่ต้องไปที่สถานีตำรวจ ขอโทษจริงๆนะคะคุณไปเถอะค่ะเอาอย่างนี้นะคะถ้าตรงนี้เสร็จแล้วฉันจะโทรหาพริตวีคะ ขอโทษนะคะที่ต้องรบกวนเมื่อเช้านี้นะคะต้องขอโทษจริงๆ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องพูดแบบนั้นหรอกครับ คุณเป็นคู่หมั้นผมนะเราจะแต่งงานกันอยู่แล้ว มันเป็นสิทธิ์ของคุณแล้วก็ เป็นหน้าที่ผม ใช่ไหมล่ะครับมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะเอ่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ
คุณนายเรียกแล้วนะครับ
โอ้โอเคค่ะได้ค่ะ
รถของเราแท้ๆกลับต้องทำตัวเป็นคนขับรถ นางปีตานั่นทำเหมือนเราเป็นคนใช้แล้วนางป้านั่น นางแก่เอ้ยทำเป็นเอ็นดูเราเหรอ เราก็แค่แสดงละครว่าเราแค่เบื่อจริงๆเลย อยากจะหายดีนักหรือไง ไม่มีทางดอกหน้าเพราะฉัน วางแผนเอาไว้แล้วสุดท้ายฉันจะได้รักกับเชอรีนแล้ววันนี้เราจะไปดูหนังกัน แต่แผนต้องมาเสียเพราะอะไรก็หนังปีตาตอนนี้ ต้องโทรหาเชอรีนก่อนบอกว่า ไปดูหนังตามนัดไม่ได้แล้ว โอ้ยแย่แล้วพระเจ้าเชอรีนต้องโกรธเราแน่แต่ยังไงล่ะ ยังไงก็ต้องโทรบอกเธอ
โอ้
ระวังนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออระวังนะครับ
เออช่วยพยุงหน่อยสิคะ
คุณย่า เออช่วยถือให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
แย่แล้ว ถ้าเกิดเชอรีนโทรมา เออแล้วปีตาดันรับสายเข้าล่ะต้องต้องแย่แน่เลยถ้าเป็นอย่างนั้น
ในห้องแขกก็ไม่มีมันอยู่ไหนของมันโอ้
โอ้โอ้ย อืม
นี่ตาบอดด้วยไงมองไม่เห็นทางเหรอเดินไปทั่วเลย นี่จะมองฉันทำไมถ้าเป็นคนเดินมาชนฉันเองนะทำไมไม่รู้จักขอโทษเหรอ
เออขอโทษนะครับเออผมขอโทษผมกำลังจะไปทำงานคือผมไม่รู้ครับเออ
นี่เธอ
กิริช เดี๋ยวก่อนสิ มีเรื่องอะไรเหรอ
เออไม่มีอะไรครับคือว่าผมเดิน
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ เอางี้นะ เธอไปทำงานในครัวต่อดีกว่า โอเคไหม เธอไม่ต้องทนโดนคนแถวนี้ด่าหรอกนะ เชอรีน ฉันรู้ว่าเธอหัวเสียแต่อย่าไปลงกับคนอื่นเขาสิเข้าใจไหม
ฉันไม่ได้ลงกับคนอื่นนะ กิริสมาชนฉันเองต่างหากล่ะ
เหรอ ถ้าเขาชนเธอแล้วยังไง เธอทำยังกับว่าเธอโดนรถชนอย่างนั้นนั่นแหละฮะ เชอรีน เธอมั่นใจนะว่าเขาชนเธอไม่ใช่เธอที่เป็นคนไปชนเขา ใจเย็นๆสิเข้าใจไหม
หวังว่าเชอรีนจะไม่โทรมาตอนนี้พอดีนะ
โทรหาพริตวีดีกว่า
ใช่แล้วไปทางบันไดดีกว่า
พริตวีรับสายสิ พระเจ้าทำไมไม่ยอมรับสายนะ ทุกครั้งที่ต้องการตัวไม่เคยคิดจะรับสายบ้างหรือไงกันเนี่ย
โอ้ผมลืมโทรศัพท์ไว้กับคุณพอดีเลย
อ๋อใช่ค่ะ คุณมาพอดีเลย โทรศัพท์คุณดังพอดีเลยค่ะ
อ่ะผมว่าแล้วเออขอบคุณนะครับคือผมกำลังจะออกไปข้างนอกแล้วก็นึกขึ้นได้ก็เลยรีบมาเอาคืนนะครับ
ถ้าเขาไม่รับสายแล้วก็ เราจะไม่ยอมคุยด้วยอีกเลย
รับสายสิคะ โทรศัพท์ดังตั้งนานแล้วนะ
ไม่ไม่อะเออคือมันไม่สำคัญหรอกนะมีคนโทรมากวนน่ะเป็นเบอร์แปลกๆอะ
ตอนนี้เราควรถามเขาเรื่องสร้อยดีกว่านะ
ปีตา มีอะไรเหรอครับคุณดูไม่ค่อยสบายใจ
เออพริตวีคะคือในรถนั้นมัน รับสายสิคะ ตอนนี้มีคนโทรหาคุณตั้งหลายสายแล้วนะคะ
ตำรวจนะครับ โทรมาตามให้เออผมรีบไปสถานีตำรวจนะครับเรื่องชิสตี้นะครับผมตอนนี้ผมสายแล้วล่ะต้องรีบไป
อ๋อ อ๋อขอโทษด้วยนะคะพริตวี คุณต้องลำบากเพราะฉันแท้ๆเลยนะคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ
ปีตาอย่าพูดอย่างนั้น มันเป็นหน้าที่ของผมนะครับไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกผมต้องไปเออสถานีตำรวจแล้วในตอนนี้ถ้าไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยผมจะช่วยแก้ปัญหาให้นะครับให้มันจบไปเลย โอเคนะ
โอเคค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ได้ค่ะ
ผมจัดการเอง ไปก่อนนะ
ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าจะถามตอนนี้คงจะไม่ถูกเวลา เอาไว้ถามทีหลังก็แล้วกัน
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า เฮ้ยเกือบไปแล้วสินะ วันนี้เกือบจะแย่แล้ว ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราควรจะเปลี่ยนชื่อ เชอรีในโทรศัพท์ให้เป็นชื่ออื่นเลยดีกว่าปลอดภัยเอาไว้ก่อน ว่าแต่มีเรื่องด่วนอะไรนะ ที่รัก
นี่อยู่ไหนนะ ฉันโทรหาตั้งหลายครั้งแล้วนะ ถ้าไม่ว่างก็ตอบข้อความมาสิ ฉันรู้ว่าเธออยู่บ้านลูตรา ฉันก็เลยโทรหา แต่เพราะมันมีเรื่องด่วนนะสิ แต่เธอน่ะก็ไม่ยอมรับสายฉันเลยสักทีหนึ่งนะ
ที่รักคือฉันลืมพกโทรศัพท์นะ ฉันลืมฝากไว้กับปีตาน่ะ
อะไรนะ ยีนั่นยีนั่นสงสัยไหมหวังว่ามันน่ะ จะไม่ไม่ชวนเธอทะเลาะเพราะเพราะฉันนะ
ไม่ที่รักไม่มีอะไร แต่ว่ามันอาจจะแย่กว่านี้โชคดีที่ฉันไปทัน ที่จริงเนี่ยทุกอย่างลงตัวดีแล้วตอนนี้เธอบอกมาเธอมีอะไรเหรอทำไมถึงรีบโทรมาด่วนๆอย่างนี้
เออโอเคฉันจะบอกให้นะเธอเธอจำได้ไหมสร้อยที่ป้าคารีน่าให้ฉันน่ะฉันใส่มันวันก่อนที่เราเออที่เรานัดเจอกันน่ะเธอ
ที่รักฉันจำไม่ได้ เธอพูดถึงสร้อยอะไรของเธอน่ะ
เราไปที่ลานจอดรถวันนั้นไง ตอนที่ป้าคารีน่าบังคับให้ฉันไปงานปาร์ตี้คนแก่น่ะเธอจำได้ไหม มองอะไรนะ
ฉันไม่ได้ใช้เวลากับเธอสองต่อสองนานแล้วเลยคิดว่าจะจูจีกัน
จะทำอะไรก็ทำ
ว้าวที่รักสร้อยเธอสวยมากเลยนะสวยจริงๆทุกคนในงานต้องทึ่งแน่นอนเลย
นี่ที่รัก ฉันน่ะสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่อะไรก็สวย
แน่นอนฉันจำได้จะลืมได้ยังไงแต่ว่าสร้อยนั้นมันเกี่ยวกับปาร์ตี้ได้ยังไงกัน
ฉันไม่เห็นสร้อยนั้นเลยหลังจากวันนั้นนะฉันลืมมันไว้ในรถเธอแน่ๆเลย ฉันต้องลืมในรถแน่ๆเลยอ่ะ
รถฉันเหรอ
เออขอละ ฉันกำลังแย่นะถ้าทำสร้อยหายช่วยลองหาในรถหน่อยจะได้ไหม
โอเคที่รักเดี๋ยวฉันจะหาให้นะรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค
ที่รัก ป้าคารีน่าเป็นคนเดียวที่เข้าข้างฉันอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ป้าโกรธมากเลยนะที่ฉันน่ะทำสร้อยหายนะยังไงช่วย ช่วยหาสร้อยนั่นให้ฉันหน่อยจะได้ไหมฮะ
ที่รักถ้าเช็คดูแล้วหาไม่เจอเลยอ่ะ
มันจะไม่อยู่ในรถเธอได้ยังไงแล้วมันจะอยู่ที่ไหนกันล่ะ
เชอรีนจ๊ะ